สวัสดีครับ เดี๋ยวเวลายามหนูนะฮะพาเพื่อนๆมายามหนูนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ตัวไหมนะฮะ อ้าว <laughs> อันนี้กลับกลายเป็น หอยครับที่ติดกับ ไม่ใช่หนูนะฮะ เป็นหอยฮะ นะฮะ กับดักทำงานครับ สับหอยเข้าไปเต็มๆนะ หอยมากิน อาหารของเรานะ นี่ฮะ ตัวที่โดนคือตัวนี้ฮะ เต็มๆฮะ ดักหนูได้หอยฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์กับดักนี้ก่อนนะฮะ จะหอยตัวนี้สิ้นชื่อซะแล้วฮะ หนูยังไม่ทันได้ออกนะ หอยกินซะก่อน แล้วเราจะเปลี่ยน เหยื่อเป็นหอยแทนนะ <laughs> เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะฮะ ได้มาเห็นวิธีผสมพันธุ์ของหอยนะฮะ หอยจะมีจุดขาวๆตรงนี้ฮะ ที่เราเห็นเนี่ยนะ เป็นจุดที่เชื่อมต่อกัน มันน่าจะเป็นการผสมพันธุ์กันนะ มีหอยตัวเล็กอยู่ด้วยนะ เป็นเรื่องที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะ อันนี้ก็ยังว่างครับ ไม่มีทำงานนะฮะ ยังฮะ อ้าวอันนี้มีสายตึงฮะ อ้าว หลุดครับ สงสัยจะติดไม่ดี นะฮะ มีรอยเลือดติดอยู่นะ นะฮะ มีรอยเลือดติดอยู่ ดึงเข้ารูนะ หลุดนะครับ จะติดไม่ดีนะไม่รู้ติดตรงจุดไหนนะ โอเคเดี๋ยวตั้งไว้ใหม่นะครับ เรามาเจอเจ้าถิ่นนะ เจ้าถิ่นนอนขวางรออยู่เลยนะ อันนี้คือ งูแสงอาทิตย์นะ มันรออยู่อย่างนี้ก็คงจะไม่มีหนูออกมานะ ถิ่นของเขาฮะ ปล่อยเขาไป อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ได้เวลามาเก็บกับดักครับ เงียบกริบฮะ มันถึงจุดแรกก็ยังไม่มีขยับนะฮะ อาฮ่าฮ่า หนึ่งตัวครับที่เห็นนี่นะครับ กับดักเราได้ผลครับได้ผล นี่นะหนึ่งหน่วย จากรูนี้นะ ผมลองเอา ใบไม้มากั้นไว้ก่อนนะก่อนที่จะมาดักว่ายังมีตัวอยู่ เป็นวิธีการเทสง่ายๆนะฮะ ว่ายังมีหนูอยู่หรือเปล่านะฮะ หนึ่งหน่วยครับหนึ่งหน่วย เดี๋ยวตามต่อนะครับ ไปดูกันต่อครับ สุดท้ายจะมีตัวไหม ไม่มีนะฮะ มีแต่หอยตัวเดิมยังอยู่ฮะ อันนี้ก็เงียบ อ้าวนี่หนึ่งหน่วยครับ นี่นะครับ เป็นหนูนานะฮะ หนึ่งหน่วย ที่เหลือจะไม่ใช่หนูใหญ่นะหนูนานะครับ นี่ไม่มีออกฮะ ติดตามต่ออีกทีนะฮะ ถึงอีกหนึ่งจุดนะฮะ ดูกันนะครับเราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับจุดนี้ รู้สึกเราจะมีการเคลื่อนไหวครับ นี่นะฮะ เป็นหนูน้อยเช่นเคยครับ นี่ครับหนึ่งตัวเป็นๆฮะหนึ่งตัวเป็นๆ หนูน้อยหนึ่งตัวเป็นๆฮะ เหยื่อไม่สนฮะ เดี๋ยวลองไปหาที่ เก็บเจ้าตัวนี้ก่อนฮะ ตัวเป็นผมก็จะเอาไปเป็นนะฮะผมไป เลี้ยงที่บ้านนะฮะ ให้เจอตัวเป็นอยู่ที่นี่ก่อนนะฮะ จะหายใจไม่ออก โอเคเดี๋ยวไปดูจุดอื่นฮะ มีสองอันไม่ติดนะฮะ อ้าวดูตัวอะไรครับ ผมได้ตัวอะไรเอ่ย ดูครับผมไม่ได้หนูนะฮะแต่ผมได้เจ้านี่แทนครับ นี่คือนกครับ หนึ่งนกครับไม่ได้หนูฮะดักหนูได้นกแทนนะฮะ ไม่รู้ว่านกอะไรนะฮะ ติดขาหนึ่งขาครับ ไม่ทราบว่านกอะไรนะฮะ เพื่อนๆมีใครรู้จัก บอกกันหน่อยนะฮะ น่าจะเป็น <laughs> ไม่บอกดีกว่าครับเพราะไม่รู้เลยฮะ ไม่รู้จักเลยฮะว่านกอะไร ได้หนึ่งหน่วยนะฮะ ปล่อยก็คงไม่รอดนะฮะเพราะหนีบขาไว้ขนาดนี้ขาคงจะหักไปแล้วนะ โอเคดูจุดอื่นกันครับนี่ก็ไม่ทำงานครับ อ้าวมีทำงานครับโดดไปอยู่นู่นฮะกับเหล็กของเรา สวยๆเลยครับ นี่นะฮะ โอ้ my god นี่ครับ สวยๆเลยฮะ ออกจากรู นี่นะฮะ นี่นะ เห็นรูป่ะฮะ แต่ตัวนี้ไม่ทำงานฮะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะฮะ หนึ่งหน่วยฮะ กับตรงนี้ ตัวที่ ติดจมูกไปเมื่อคืนนะที่หลุดไปนะฮะ คุยดินขึ้นมากบ กับดักแล้วนะฮะ <laughs> ได้อีกหนึ่งตัวครับเป็นหนูท้องขาวฮะ เขาจะแห้วอีกแล้วนะฮะตรงนี้ นี่นะครับ ท้องขาวไซส์สวยอยู่นะ นอกนั้นไม่มีขยับนะ มีการดันบ่วงนะเดินผ่านนะครับ เดินผ่านไป แต่เป็นรอดกับ เหล็กดักหน้าได้ไง ทางสวยมากนะ เป็นเห็นทางไหม ขอเก็บก่อนนะฮะ สรุปหนูรวมที่เราได้มานะครับ มีทั้งหนูทั้งนกครับเมื่อคืนได้หอยด้วยนะ
ใครรู้บ้างนกสายพันธุ์นี้คือนกอะไร
พอได้กินอยู่นะฮะ อันนี้คงจะไม่ได้ขายนะครับคงจะเอาไว้ให้ ภรรยาทำทอดกระเทียมนะเพราะติดใจภรรยาทำทอดกระเทียมอร่อยนะ
น่าเกลียดมากเลย ลองซึกอะไร
ที่ประสิทธิภาพกับดัก ได้อยู่นะ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชม